เลื่อนยศเป็น10ตำรวจเอกแต่เขาโดนปลดนะครับ ไม่ใช่รับราชการต่อไปนะเขาโดนปลดพิการนะครับโดนปลดพิการ10เอกเนี่ยนะครับ10เอกเนี่ยมันก็เป็นยศหลังจากปลดแล้วนะครับ ก็ได้มีบำเหน็จบำนาญกินหน่อยนะครับเราอย่างนี้ได้ไหมครับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมครับในโอกาสนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่น้องคนนี้สมัครใจมาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยสมัครใจมานะครับ สองน้องเนี่ยมีอุดมคติมุ่งมั่นในการจะพิทักษ์แผ่นดินไทยและอยากจะปฏิบัติหน้าที่ทหารเราแก้ระเบียบได้ไหมครับแก้ระเบียบหรือเขียนระเบียบแก้แบบด่วนๆเลย รับน้องคนนี้เข้าเป็นทหารประจำการนะครับแล้วเขาได้จะ10 ตรี 10 โท 10 เอกผมว่าเขาดีใจแล้วน้องดีใจแล้วแล้วก็ให้ทำหน้าที่ฝ่ายธุรการ หรือจะอยู่ประจำอยู่ที่องค์การทหารผ่านศึกหรือประจำอยู่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็ได้ ทีนักฟุตบอลนักมวยดารานักดนตรีทำไมเราเขียนระเบียบเปิดให้มาบรรจุได้ล่ะนักร้องเสียงดี ก็ยังบรรจุได้เลย นะครับ ผมว่าระเบียบคนมันเขียนนะคนมันเขียน นะครับคนเขียนครับมันต้องแก้ได้นะครับ มันต้องแก้ได้ และไอ้น้องคนนี้น่าสงสารครับเด็กมันเพิ่งมีเมียเมียก็ท้อง7 เดือน 8 เดือน นะครับ กำลังใจเด็กมันสูญเสียเลย นะครับผมว่าเขียนระเบียบได้ครับแค่ขาขาดหน่อยเดียวครับตำรวจได้รับบาดเจ็บในขณะปฏิบัติหน้าที่ขาดครึ่งตัวเลยนะที่สภ.ห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยยังทำหน้าที่เสมียนประจำวันได้เลยครับผมว่าผู้บังคับบัญชาที่ลงไปเยี่ยมน่ะรีบแก้ระเบียบดีกว่าครับแก้ระเบียบนะครับเอาน้องคนนี้บรรจุเข้ารับราชการนะครับแล้วก็จะมีน้องๆที่ทำงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้พิการอะไรอย่างเงี้ย ที่ยังสามารถรับราชการได้เนี่ยให้เขารับราชการเถอะครับ